เห็นหัวแล้วเห็น
โอ้แล้วครับผม
เหลียงอุยหุยครับ
หัวแล้ว
นี่ครับนี่ครับเปลี่ยนแล้วครับ
เห็นบ่ครับบัดนี้พี่น้อง
ครับมังหัวครับผม
หัวใหญ่บ่
น่ะ
โอ้ตัวนี้
นี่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 
โอ้ยเจอแล้วครับโอ้
โอ้ ขุดพ่อเลยครับบัดนี้
ขอมังเลยขอมังเลย
น่ะ
นี่ครับ
พ่อครับแท้แน่นอนครับปลา
นี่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 
นี่นะครับโอ้โห
ไหล
เดี๋ยวเว้ยก้มมึงเอาเหลี่ยมขึ้นมาน้ำเดี๋ยวมันขุดโอ้ย
โอ้ยหลุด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 ไปแล้ว
ขาดแล้ว ว่าแล้ว
หลุดครับพี่น้อง้
โอ
เบิ่ง
ยแทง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 
มือ
แทงตามแทงตาม
ถึงแล้วครับหัวถึงแล้ว
สวัสดีครับบ่าวยามอีสานซิตี้ครับผม
สวัสดีครับกอบอีสานซิตี้ครับ
สวัสดีครับผมคม อนุวัฒน์ จัดเต็ม
เอ
นี่ค้รับ
ย
สมาชิกไหมครับ
มันนี่มาซอยครับผม
สมาชิกไหมครับ
มันนี่กับพระพี่พระน้องมาแทงปลาไหลครับ นี่ครับยำเฮา
แหลมแหลมไม่เจอเงี้ยวๆครับ
มันนี่กับมาแทงขี่เกาเพิ่นครับเพราะว่ามีหอยแทงแล้ว
มันแท่งมาแล้วหลายแล้วหลายหู้แล้ว
หอยได้หลายตัวแล้วครับ กับดูน้ำกันครับมันนี่เบายำสิหมันโฮหมันครับกับทีมงานครับ เอามันกันเลยครับผม นะครับ ก็เรามาสูนก็เริ่มแทงแล้วครับพี่น้อง มองจากร่องร้อยครับผม หอยแทงแล้วครับ อันนี้หอยเพิ่นได้แล้วครับพี่น้องนี่ครับ หอยเจ้าแทงได้แล้ว นี่ครับ หมูที่สองนะครับผมหมูที่สองแล้วครับ
ติดแล้วครับพี่น้อง
เอา
เอาละครับ
เบาก็มาถึงแล้วปะ
ติดแล้วครับ
เอาคมมาถึงเราพี่น้องมาน้ำกันครับ
นะ
สองเหลี่ยมเลยแท่งเทียสองเหลี่ยมครับ โอ้ย
อยู่ปะ
โอ้ยเสียมเฮามีเสียมเฮามีอยู่
อยู่แทนมาฮะ
แมนแมนอยู่หมุนมาไปเลยนี่หมุนแห้งขาด
แทงดิ เอาครับพี่น้องรุ่นน้ำกันครับ เอาละครับ ก็เริ่มขุดแล้วครับ เบาคม กับเรามาสูมกับแทงครับผมแทงไปเรื่อย
อันนู้
มีแต่เทียมไหม
ฮะ
นี่ไหม ว่างปลาไหลเลยล่ะไป
ว่างปลาไหลครับพี่น้อง
รุ่นน้ำกันครับพี่น้องครับ
เป็นคอนโดครับ
ผู้ใดมักบรรยากาศแทงไปเลยครับ เมืองช่องเบ้ายำนะครับอีสานซิตี้ครับผมฝากไว้นะครับโอ้ย <laughs> ใจก่อนแหลม
<laughs> ดะแล้ว พุดเพื่อน
บรรยากาศ
โอ้ยพี่น้อง
หากินแบบบ้านๆเขาครับ
นี่น้ำหาตัวแรก
หนาแรง
สมเลิกครับ
หนาแรงก็เป็นนาแทงปลาไหลครับผม
ตัวแรกที่บิดขาดแม่ที่น้ำหามันอยู่
สมเลิกแห้งครับพี่น้อง
โอ้ปลาไหลน้อยหลายเนาะมันไง
คนไหนอ่ะ
ลูก
หลายเรียบปลาไหลมันตัวมันยังไงคือ
พูดอะ ลูกหลานมัน
โอ้ยมีหอดเขียดครับบัดนี้ ต้มเลิกต้มเลิกต้มเลิก
ขอบคุณท่านผู้ชมครับ สู้หม่องสู้บ้านครับผม
ผู้ติดตาม
ที่กำลังรับชมเนาะ ขอบคุณหลายครับ ช่องยังน้อยอยู่
ช่องไม่ครับกำลังเริ่ม
ครับ ให้กำลังใจกันไปเรื่อยนะครับผม ก็นำเสนอการหากินแบบบ้านๆเขาครับ คนอีสานเขาหากินจังใดตามฤดูกาลครับ จากนั้นก็สิมีไข่มดแดง
เรามาสวนกับว่าออกแล้วว่าท่านมา
จากนั้นก็สิหนาไข่มดแดงเนี่ย เก็บผักหวานจักหน่อย เก็บใส่วุ้นต้องโคกหมด
น้ำโขกน้ำปลาไปแล้วครับ
แถวบ้านเขาไม่มีผักหวาน
โขกน้อยๆปลาน้อยๆ โอ้แต่ต้มเหนียวครับ
มื้อนี้ก็เป็นสาที่มันแห้งแล้ว คลิปก่อนก็สิเป็นสาที่มันมีน้ำครับ คลิปนี้แบบเพียวๆเลยขุด แบบเห็นแต่จาเลยครับ <laughs> ต้มล้วนๆเลย
ต้มเหนียวแห้งครับนี่
ต้มเหนียวต้มแข็ง โอ้เสียงเขาก็บ่ดีปานใด เขียดเลย
ยังเกียร์ท้องครับ
เขียดห้อง
เอาครับจากที่เขาขุดมาโดนเติบครับผม
ได้เห็นหางแล้วครับบัดนี้
เบาคมมาพอแล้วครับพี่น้อง
พอหางแล้ว หางงามงามพี่น้อง
รุ่นน้ำกันครับผม
ตัวใหญ่บ่บุพนะ
ตัวใหญ่ซ้ำใด ใส่คมมองด้วยคมใส่หางใส่
หางงามครับ เนี่ยหางปลาไหลครับเป็น
นี่ครับพี่น้อง
เห็นไหม
นี่ครับ
นั่นละ
นี่ในหูเลยครับ
แม่นแท้แน่นอนครับ
เอาขึ้นให้พี่ให้น้องมึง ว่าตัวใหญ่ซ้ำใด
แต่ว่ามันสิหัวมันอยู่ซื่อใดเก่ายังบ่ทันรู้ครับ แถวปลาไหลมันตัวเงา คดไปเรื่อยครับ
อีกสองเทียแล้ว
โอกได้บ่
ฟังนั่นก็ถือแล้วครับผม ก็
โอกอีกแล้วครับบัดนี้
ลำศูนย์บอกว่า
น้ำมาสุน
โดนอีกแล้ว
กลับถืออีกแล้วครับ
โอ้ยสารนี่คือหลายแล้ว
แจ้งไว้ท้าแล้วครับพี่น้อง
น้ำมะมี่ครับน้ำมะมี่ไม่จะตม
ผู้นึงก็แทงถ่าผู้นึงก็ขุดถ่านะคูรับ
ผ้หนึ่งขุดถาผู้หนึ่งแท่งถาไป
โอ้ยพี่น้องมือ จกปลาไหลครับ
ต้องห่วงเลยดิ
อันจกหู้เนี่ยอื่นเนี่ยมันอยู่ดิ
วัดว่า
แต่ช่าง
อุ้ยเสียม
หมากเสียมกับพอดีครับหมากเสียมหลุด
เหลือใจเสียมเลยเนี่ย
บ่ได้เตรียมพร้อมครับมื่อนี้ จกกันครับ อยู่ใส่นอกบัดนี้
ว่ามันจะโตงามอยู่บ่พี่น้องคือยัง
งามครับงามงามงาม
สวยรวยคือแต่
ครับมึงกันครับรุ่นน้ำกัน
ถือหางครับแต่ว่าท่านบิดแห้งยามันขาด
ครับ
ขันเสียบเทือกเนี่ยบิดแห้งปุ๊บหางขาดปัดเลยครับ
โอ้ยมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเจอตัวแล้วครับผม
เนี่ย หางสวยด้วยอยู่เพีย
นี่ครับ
หางปลาไหลครับนี่
เต็มเต็มเลยครับ
หนังบ้านเอื้อนหางเอียนครับ
บางพื้นที่ก็เอิ้นเอียน แถว อุ้ย <laughs> เอาจับให้
เอ อแหลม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 
เฮ้ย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 
เอาแท่งรัดแท่งรัดแท่งรัด
โอ้ยเรียบร้อยแล้ว
ติดแหลมเดียวครับแท่งรัดแท่งรัด
ได้อยู่
บ่ได้อยู่ดอกเอาขึ้นมาโลด
มันบ่หายดอกบ่หายดอกมันนิ่งแล้ว
มันสิเละ
โอ้ยมือขึ้นบ่ได้เด้อบัดนี้ จิตต้มหลายหมื่นครับพี่น้อง
นี่ครับ
ปลาไหลกับหมื่นแล้ว
ปั่นเขาบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ปลาไหลนิ่งนะครับพี่น้อง วันหน้าสิให้ถ้าตัวใหญ่นี่ต้องใส่เหลี่ยมแทง
เออมาแทงมาแทงรัดแทงรัดแทงรัด
ลากเข้ามาเลย
นิ่งแล้วละมันนิ่งแล้วมันนิ่งแล้ว
เอาตัวนี้เอาตัวนี้
ฮะ
บอกว่าแทงรัดก่อน มันดึงไม่ได้
เฮ้ย
มันมื่นมันมื่น
ไปใส่อะไปใส่อะ
โอ้ย
มันอยู่ปะเนี่ย
ซาใจผมจะเอาเขียวไปกัดเอาครับพี่น้อง
เว้ย
เอาเบิ่งเด้อ
เอาขึ้นเลยเอาจับแหมาให้
เอาดึงแหลมกันน้ำดึงแหลมกันน้ำ
เอาดึงค่อยๆดึงแรงครับ
เอาไป
เอา
มามา ถอยถอดแหลมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 จับจับจับ
กูว่าเป็นไดเนาะ
เอาละครับรุ่นน้ำกันครับ
งัดมานี่แหลม
เอาครับ
โอ้ยอ้วกได้ครับพี่น้อง
จับแหลมใส่ นั่น
หัวขาดครับ
นะครับเอาหัวไปใส่
หัวแท่งถือข้างนั้นครับ
ขาดแล้ว
เพราะว่าแท่งรัด
นี่ครับผม ได้ไม้แล้วครับหนึ่งตัวครับ หัวขาดครับพี่น้อง
หัวขาดเพราะว่าแท่งรัดครับ
เพราะว่าเขาใส่เหลี่ยมแทงอะไรเหลี่ยม
เอาแผนกจุกอะ
<laughs> จก
ถึงแล้วพี่น้อง
จกน้ำหัวครับ
ปวดหัวคือถือโดนเท่าเนี่ย
ฮะ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงอีกแล้ว
เอาถึงแล้วถึงแล้ว
เอาละครับ
ปาดตัว
แหลมนี่ก็ถือครับผม
แท่งมึงหันนี่ละ
ครับแหลมนี่ก็ถือครับพี่น้องนะครับ
แหลมนั่นก็ถือข้าวไปแล้วแหลมนั่น
ถึงอีกแล้ว
เอาครับ
โอ้ยคนจกโอ้ยจกจนมืด
อันนี้
จกจนเล็บคนละมาเนี่ย
<laughs> อาชีพจก
เอาถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว
เอารุ่นน้องกันครับ
เอา
เอาเดี๋ยวซ้อมเมียกันก็ได้เดี๋ยวจะจก
ว่า
เบาครับเอาเลยครับเอาเลยครับ
จากประสบการณ์น้อยไม่พลาดแล้วนี่
เอาเลยเอาเสียมเอาบักโจกมาบักโจกมาขุดเปิดหน้าให้แน่ครับดินมันเจน
นะครับ โอ้ ขนา ดน้ำห้อยเกาเขาเลยครับ
ดินมันเจนครับดินมันเจน
ถือว่าโอเคครับน้องนี่ โอเคเลย
ดินมันเจนครับ
หลายหลายอยู่ครับมึงโตว่ายังไงไปไหน
ปลาไหล ปลาไหล <laughs> ตัวใหญ่นะ
โอ
เอา
้
โอ้ยอย่าไปบิดแห้งมันนั่น
รุ่นกันไปยาวๆครับผม
เฮ้ยพี่น้อง
เริ่มขุดแล้วครับ
ขุดอีกแล้วครับบาทนี้
เฮ้ยนี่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 
โอ้ยเจอแล้วครับโอ้
โอ้ ขุดพ่อเลยครับบาทนี้
ขอมองหน่อยขอมองหน่อย
อ่ะนะ
นี่ครับ
พ่อครับแท้แน่นอนครับปลา
นี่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 
นี่นะครับโอ้โห
ไหล
เดี๋ยวเดี๋ยวเว้ยก้มมึงเอาแหลมขึ้นมาน้ำเดี๋ยวมันขุดโอ้ย
โอ้ยหลุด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 ไปแล้ว
ขาดแล้วว่าแล้ว
หลุดครับพี่น้อง้
โอ
มึง
ยแทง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 
มือ
แทงตามแทงตาม
ถึงแล้วครับหัวถึงแล้ว
แทงตาม
บ่เอาแหลมมาน้ำมึงหัน
มันบ่มีอันกัง
ผ่านแล้วครับ ครับกำลังเริ่มไล่ตามครับผม
กลัวที่บอกเอาแหลมขึ้นมาน้ำ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
เฮ้ยถึงแล้ว
กำลังไล่ตามครับผม
เขาหัวนั่นเลย
เมื่อกี้ก็ผิดพลาดเล็กน้อยครับผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยไปแล้วครับ ก็เรามาศูนย์เริ่มไล่ตาม โอ้ยไล่ปั่นไล่จับโจรเนี่ยนะ <laughs> ไปแล้วไปแล้วเนี่ย นะครับชมบรรยากาศ แทงเอียนแทงปลาไหล
นี่คือยึดตื่น
แม่นแม่นแม่น
เข้าไปเข้าไป
บ่แม่นบ่แม่น
เดี๋ยวพัก
ยังมาอยู่ครับผมยังไม่ทันเจอ
โอ้ก็มานี่นะ
ตามหูครับช่วงนี้ตามหู
ขาดอีกแล้ว
ถือว่าผม อยู่วะ
หมุนหมุนหมุน
โอ้ยแล้วไม่เอามันบ่นั่นบ่แน่นอน
ถอดได้ป่ะนี่
เดี๋ยวนะแหลมตรงนี้ฟ้าถอด อันนี้ก็ถือได้ครับพี่น้องครับเลยถอดมาได้ตัวนี้เขามีสี่แหลม
ถือครับสองแหลมครับ
เนี่ย
ที่ตามตัวนี้ก่อน
แต่ว่าถือคักเลยเนี่ย ว่ามันถือแล้วครับ
เดี๋ยวผมมึงนะ
แท่งน้ำข้าง
เมื่อกี้คิดว่าตัวมันนิ่งแล้วครับเสี่ยวขึ้นมาแต่ มันบ่นิ่งครับ <laughs> มันถอยเข้าหู
บ่มีกั้งครับบ่
บ่มันต้องงันยกแหลมขึ้นน้ำมัน
ได้เตรียมพร้อมครับ
ถอยเข้าหูเลยครับผม
บ่ได้ยกแหลม
โอ้ตัวเท้า
โอกครับดังโอกเลย
นะครับผมในหูครับ ถอยไปทางนี้นะครับผม ครับ ซ้อมแม่เราก็จะเริ่มขุดกันแล้วครับผม
โอ้
โอ้พี่น้อง คักแน่ครับพวกน่ะ
พ่อน่ะ
ฉีกไอเดียนด้วยนะ
บ่เลียด
<laughs>
โอ้ยนั่นจีกเดียนอยู่
ฉีกไอเดียนไหม
อันนี้คิดเองนะครับแต่ว่า
เอ้บ่เลียดเป็นทางลงไปนี่
อันนี้ฉีกไอเดียนดอกเนี่ย
มาทางแหลมเฮานี่ละ สงสัยตัวที่อันเฮาก้นหลุดตัวนั้นล่ะเนาะคือเนาะ นั่นน่ะเห็น
เหลียงอุ้ยหุยครับ
โอ้แล้วครับผม
หัวแล้วเห็นหัวแล้วฮะ
เหลียงอุ้ยหุยครับ
นี่ครับนี่ครับเปลี่ยนแล้วครับ
เห็นบ่ครับบัดนี้พี่น้อง
ครับมังหัวครับผม
หัวใหญ่บ่
นั่นน่ะ
โอ้ตัวนี้ครับผม
แต่ว่า
พอแล้วพอแล้ว
ตัวบ่ใหญ่ปานไหนครับเพราะว่าปลาไหลไหม ปลาไหลแค่ปีเดียวเอง
เอาละครับ
เอาค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เดี๋ยวถอดแหลมนี่เลยบ่
ถอดแหลมนี่ก่อน
ตัวเดียวกันมั้งเนี่ย
เอาตัวเดียวกันคิดว่า
ตัวเดียวกันครับ
เอา
มาแล้วครับผม
ดึงครับดึง
มาแล้วมาแล้ว
อาลาดเสียนครับ
โอ
ว้านน่ะ
้
โอ
อีกหนึ่งตัวนะครับ
้
งามงามงามครับ
เถือกสามไหลครับ
โอ้หอยแทงนี่
หอยแท่งเนี่ยเงาเลยครับ
แทบนับ <laughs> นับบ่ถ้วนครับผม
แท่งน้ำครับแท่งน้ำตัวว่าหันละตัวมันหลุดอัน
นี่ครับ ได้มาอีกแล้วนะครับ ตัวที่เขานำเนาะ
แมนครับ
อ๋อมาเบิ่งตัวนี้ป่ะนี่มาเบิ่งอันแหลม
บัดนี้
อยู่บ่ครับ
คิดว่า
คิดว่าครับคิดว่าอยู่
นะครับทีมงานบอกว่าครับน่าจะ <laughs> แต่บ่ฟันธงเต็มร้อยครับผม
ถึงแล้วครับพี่น้อง
ถึงอีกแล้วครับ
ถึงแล้วถึงแล้ว
ห่วยก็ที่ถือดูเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ หานี่ไหม
เอา
จกกันล่าครับ
ถืออย่างเดียว
เดี๋ยวว่าถึงยังตี
ครับ <laughs> ตอนนี้สาเพิ่นเริ่มมุนแล้วครับพี่น้องครับสาเนี่ยเริ่มมุนปุ้ยแล้วครับ
โอ้ยถึงกว่าดังครับพี่น้อง
คือผาดังแหล่ครับ
ปลาดังแล้วโอ้ย
ผาดังแหล่ครับมีหลักฐานครับ
นี่ครับ นี่ครับ
ผาดังแหล่ครับมีหลักฐาน
เอานี่ก็นะ
นะครับ
ปลาดังมันมาหอนนี่บ่นี่
จักแล้วอาทิฮอด
กันหอนนี่แสดงว่านี่ก็บ่ถือ
คิดว่าเลย
ฮอดครับ
มันจะคล้ายๆกับเนื้อปลานะครับเนื้อปลาไหล <laughs> ครับ หลายๆคน
แท่งถือมันดังปึดครับ
เซียนปลาไหลครับอาจจะเคยถือลักษณะนี้ครับผม
แม่ง หูใหญ่อยู่นี่วะ
โอ้นี่ครับ
เนี่ย
แท่งน้ำครับแท่งน้ำครับ
พี่น้องครับโอ้ บักใหญ่ด้วยเนี่ย
เดี๋ยวอันใดตัวนี้ลองมึงเถอะครับพี่น้องเอ้ย
แท่งน้ำครับบัดนี้ เอาให้เรา
ว่า
พี่
มาสวนมันแท่งครับบัดนี้
โอ้ตัวนี้ไหม อยู่ใต้ผนังเขียวครับผม
เพี่ เดี๋ยวตัวนี้
โอ้โหแกชัวร์มันครับ
ตัว
ชั่วอยู่ดอก
นี้ชั่วปะ
ถ้าชัวร์นี่
คิดว่าถือครับถือ
ถ้าชัวร์ตัวนี้เลยเนี่ย
แมนคิดว่าถือแท้ละ
เอาบัดนี้ครับก้นครับ
เอาครับรุ่นน้ำกันครับผม
แท่งรัดครับแท่ง
ซ้ำมือนะ
ซ้ำ
รัด
<laughs> นี่แผลซ้ำ
แท่งรัดแท่งรัด
โอ้ยถือครับพี่น้อง
กัด
นี่เฮเอาครับผม
100% ครับ 100% ครับ
โอ้นี่แน่นอนครับ
แมน
เอานะครับรุ่นน้ำกันครับพี่น้องครับ รุ่นน้ำกันนะครับ ที
100% ครับตัวนี้
มงานบอกว่า 100% ครับผม
สายโจ๊กครับ
สิหักหน้าเรามาสูนบ่เนาะนี่ที่ว่า
เอาลำมาศูนย์ติดตัวบ่ตี
ถือผดังอีกซะเนาะที
พอออกครับขีดดินเหนียว
อึ๊บ นะครับโอ้ยนี่ครับ
ขีดดินเหนียวครับ
ระยะของแหลมจากนี้ครับ มันบ่ลึกครับผม แค่บ่กี่เมตรเองครับผม
จะขีดดินเหนียวครับ หนักเลย
โอ้
โอ้ถึกแหลมครับ
<laughs>
โอ้ดินแล้วพี่น้องดินแล้วดินแล้ว
โอ้
กุดแล้วครับ
เฮ้ยมีเฮมีเฮนะครับมีเฮนะครับ
พี่น้องกุดแล้ว กุดแล้วครับ ถือปะ
จักไว้ โอ้ยผ่าอีกแล้วพี่น้อง
ผ่าดังเดียครับพี่น้อง
โอ
โอ้ย้
ยว่าแล้วว่าแล้วดิ
ผ่าดังเดียอีกแล้วครับ
นี่ครับ
เผือนบักใหญ่เลย
ว่าตัวหูใหญ่อยู่นี่ละเขาต้องตามมันนี่ได้
พลาดแต่ว่าหูใหญ่ครับผม พลาดนะครับ
เดี๋ยวหูใหญ่มันลงนี่ได้เนาะ
เป็นผดางนะครับผมเป็นผดางที่เขาเจ้า ลืมไว้ในสระ
ไงไหม
แต่ว่าหูมันเลาะไปตามผดางนะครับ
ใส่พดัง
ก็มันดิ่งลงเลย
นะครับ ตามครับตามไหมครับผมตามไหม
มันดิ่งครับมันดิ่งลง
ลุ้นน้ำกันครับ
แท่งทั้งพ้นครับ
พลาดไปอีกแล้วครับ แก้ตัว
โอ้ โอ้ผืนเดียวกันครับ มันจะเป็นผืนเดียวกันแหละผืนนี้
โอ้ยผู้ใดมาถิ่มไว้นี่เนาะเนาะ นี่นะครับ เวลาแทงลงไปมันจะคล้ายๆกับไอ้ เนื้อปลาครับเนื้อปลาไหล ครับ
คุณเหลียว่ามันต้นหน่อยยี่นี่
ตัวใหญ่แท้คันในตัวนี้
ครับเซียนปลาไหลก็น่าจะรู้ดีครับเวลาแทงไปในสถานที่
ดังปึ๊ดเลย
มีผ้าแหล่ผ้าหยังถุงแน่ครับถุงแน่เศษผ้าแน่ครับ จะโดนครับจะโดนพวกเศษผ้าเนี่ยจะรู้สึกว่าเป็นปลาไหลครับ พลาด <laughs> นะครับ มีผิดพลาดกันได้นะครับปลาอยู่ในตม นะครับกับมึงไปเรื่อยครับผมกำลังเริ่มไล่แทงครับ
น้องมึงเหรอ
ข้อครับ ถือข้อครับ
เอาครับมึงตัวต่อไปครับผม
ถือข้อครับบัดนี้
หลังจากที่ขุดมานาน
แต่ตอนนี้อันนี้ตรงนั้น
อกอากอกอากครับ
เฮ้ยแหลมหลุด
ถือปากมาเลย เราแท่งซ้ำครับพี่น้อง
เจอแล้วโอ้ย
อย่าว่าเด้ออย่าว่าเด้อ
ถือหัวตัวน่ะ
แท่งซ้ำครับ
ถือหัวแล้วครับเอาหัวไงหัวกันมาเลยเนี่ย แล้วดึง
มันเขาไม่มีกั้งเด้ มันจะขึ้นมาบ่สันละแล้วค่อยๆเบิ้งครับพี่น้อง
ตัวแหลม ไงขึ้นมาเลย ลากแหลมขึ้นมาซอยมันเลย
ถอนแบบนี้ ถอนแบบนี้ครับ
ตัวนี้ขา บ่
ถอนเลย
เอาละครับ มาเมืองกันครับผมปึ๊บ
โอ้กระโดดเสียงนั้นกดเลยครับพี่น้อง
ถอดแล้วหนึ่งแหลมนะครับ
ขึ้นมาครับ
ห้วยห้วยห้วยอย่าถอดตะปลาไหลขึ้นมาแล้วมันติดไหล
ครับ
โอ้ตัวนี้เรียบร้อยครับ
เรื่อง ไม่ใหญ่ไปไหนครับ
มันได้โดนเขา คอ ถูกคอเลย
ตัวว่าหันน้ำมันท่านพ่อครับ
ไม่มีโอกาสดิ้นเลยครับ
ตัวว่าหันนั่นน้ำท่านพ่อแต่ว่าตัวนี้ได้ตัวไม่ครับแต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งก่อน กลางมามีครับแต่ว่า พยายามเอาเล็บจิกเอาครับ
ลุ้นน้ำกันครับผม มันนี่บ่าวคมครับ
มาแล้วครับ มาแล้วโอ้
มาอีกแล้ ว นะครับผม
เรามาสวนแท่งไว้ครับ
มาอีกแล้วครับ
เรามาสวนกับแท่งไว้
นี่ มาอีกแล้วครับผมหนึ่งตัวนะครับปลาไหลครับ
เอาหัวหน้าต่อยเบิ้งนั่นกันนะ
นะครับผม
เบิ้งแหลมนั่นดู
ได้มาอีกแล้ว
อันนี้ถืออีกสองแหลมครับ
หนึ่งตัว
แม่นแท่งไว้แล้วแหลมหนึ่ง
เอาเดี๋ยว
ถืออีกสองแหลมแล้ว
เอาปลาไหลไปไว้
แหลมอะไรเลย
นี่ครับ
แข็ง
ลงดาไปไว้ไป
แหลมนี่อาจจะ
มาซอย
100%ครับแต่ว่าแหลมนี่บิน
เอาแหลมมันที่กูแท่งแหลมนะผม
ก็มีทีมงานไล่แทงครับคือกอบลำมาศูนย์ นะครับก็เริ่มขุดแล้วครับผม แทงถึกตัวแล้วครับ บอยแยมก็ที่ตัดภาพมาตอนได้แล้วครับตอนที่เขาแทงโดนเนาะแทงโดนตัว
คืองูใหญ่ปะ
เมื่องั้นครับตัวนี้สิใหญ่ซ้ำใด สิเป็นพดางแล้วว่าหรือว่าจังไดครับผม ดูน้ำกันครับ
โอ้เห็นหัวแล้วพี่น้อง
เอาสิครับ
เออ
มาแล้วครับผม เมืองน้ำกันครับ บายามพายเมือง ข้างในนะครับ บรรยากาศเวลาปลาไหลนะครับโดนแหลม เป็นยังไง
เป็นยังไง เหยียดชิงนิ้ง
<laughs> ขึ้นมาแล้วครับผม นี่
ตัวคิดว่าคนละตัวครับพี่น้องนั่นมันสิตายค่าวะ
ตัวน้อย พอดีพองามนะครับ นะครับ นี่ครับผลงานเขา <laughs> นี่ครับ ได้มาหลายตัวนะครับ โอ้ยขนาดตามห้อยเก่าพี่น้องเอ้ย ตามห้อยเก่าที่เพิ่นแทงแล้วครับเพิ่นก็แทงได้หลายตัวแล้ว
ยังบ่ทันอยากเอาเหลี่ยมนี่ขึ้นอยู่ บ่ทันมั่นใจ
อาจจะมี คนละตัวมั้งครับ
คิดว่า
คนละตัวครับ ตอนนี้ก็ประมาณ เกือบ5 โมงแล้วครับ แต่เป็นก็ใกล้ค่ำแล้ว แต่แม่เบ้ายังไม่ถอนกำลังครับผมเดี๋ยวมือใหม่ยังสิมาแทงใหม่ ตัวนี้ก็โอ้มุนอีเลี่แล้วครับพี่น้อง <laughs> บ่คิดว่ามันสิมีปลาหลายปานนี้ไหมครับ นึกว่าเพิ่นแทงไปหมดแล้ว แต่ปลามันก็ยังเหลือลงเรือ ปลาไหลมันอยู่ในตุ่มนะครับ
นั่นถืออีหลี
พี่น้องนั่น มาแล้วครับมาแล้วครับ มาดูกันนะครับ โอ้ยสองตัวอยู่ใกล้กันเลยเนาะ
เกือบมันถอดแหลมออกนะนี่ อะไร
มาแล้วครับมาอีกแล้ว กอบลำศูนย์บอกว่าโดนอีกแล้วครับ
นั่นเด้
นี่ นะครับมองข้างในครับผม พี่น้องไปชมบรรยากาศข้างในครับ นะครับตอนนี้ โดนแหลมแล้วครับกำลังจะเอาขึ้นมานะครับ ตัวนี้ถุงน้ำด้วยครับ ถอดออกแล้วแหลมหนึ่งครับ เอา มาแล้วครับผม หนึ่งตัวโอ้ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ก็
มีเติบอยู่
ใหญ่เติบใหญ่เติบแหลมโดนมึงเลยวะ
มินมินเลย
มินหลังเนาะ นี่ครับ ปุ๊บโอ้ โอ้ตัวนี้ตัวแทงกันนะ <laughs> โอ้ยแหง <laughs> ผมได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ นะครับผม
น้ำหาหัวตัวใหญ่ๆ
อัปเดตในคู่ครับผมนะครับโอ้โห โถ่ ผู้ใดมักปลาไหลได้พี่น้องเด้อมาหาเบ้ายำครับเดี๋ยวจะพาทีมงานพาแทงปลาไหลครับผม นะครับ ตัวใดที่เวลา มันโดนแหลมครับเวลาเขาเอาไปได้มันก็จะขึ้นมาตายนะครับ เขาสิยาง เมืองอีกรอบนึงครับ ว่ามีปลาอะไร
ลุดไปหลายตัวเติบเด้เดี๋ยวแจ้ง
ครับดุดหลายตัวว่ามีปลาไหลตัวใดมันขึ้นมาตายบ่ โอ้นี่ครับนี่โอ้ยเบาแล้วกับ นี่ครับขึ้นมาแล้วครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้องเห็นแล้วครับ คือปลาไหลมันจะขึ้นมาตายครับเวลามันโดนแหลมนะครับ นี่ครับขึ้นมาแล้ว นี่ครับมันจะจ่อเลยครับ เฮ้ยลงไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเอา มุดแล้ว <laughs> นะครับมุดลงไปแล้วครับ อันนี้คือปลาไหลที่ขึ้นมาตายเดี๋ยวเขาเอาขุดเลือกก็ได้ให้เลย เดี๋ยวมันขึ้นมาเดี๋ยวมันขึ้นมา เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
หางมาแล้ว เดี๋ยวจะเอาขึ้นพร้อมไรครับ เพียหางหางงามงามพี่น้อง
โอ้ บ่ยำ
เพีย
นี่ก็ว่ามันถึกเลยเด้นี่
เจอ
นั่นน่ะ
ทางนี้ก็ได้
อีกเดียว
เจอกี่แล้วครับบัดนี้
ถึกแล้วถึกอยู่ทางนี้
โอ้เดี๋ยวครับมันจะจ่อครับผม นี่
เบิ้งครับบัดนี้ใช้ได้บ่ได้เด้อบัดนี้เด้อ
ไปไป อัน อ๋อเบิ่งตัวนี้ก่อน
ตัวนี้ก่อนครับผม กอบลำมาศูนย์บอกว่าถือแล้วครับผมฟังพุ่น โอ้ขนาดน้ำห้อยเก่าเขาครับเขาได้ไปสี่หาตัวแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับพี่น้อง
ถือว่ามัน มาแล้วครับผมมาแล้วครับ
มาแล้วครับ
โอ้
โอ้
นี
อะ
ปลาไหลครั่บบ่ไงปลาไหล
นี่ละตัวงามๆอ่ะ
ตัวพร้อมงามครับพี่น้องครับ
พอต้มแซ่บครับ
นี่ครับ กำลังงามๆครับ
เอาจกจนเล็บกุนละมือนี้คิดว่าถืออีกแล้วครับพี่น้องนั่นนี่
เอารุ่นน้ำกันครับผม
อ๋อบากอบาถึงแล้วครับ
เอา กอบเรามาศูนย์ว่าถืออีกแล้ว เดินตรงกันครับ หนึ่งตัว
ได้สองเลยพี่น้อง แต่ว่าตัวนั้นตัวน้อยบ่อยาก
โอ้หูไหมหูไหม
ฮะ
หูมันนะพวก
โอ้ยหัวไหลครับโอ้ย
หูหลายครับ
หูนี่
มีแต่
หูนี่หูใหญ่อยู่นี่
หัวเอียน
นี่แม่นตัวเพิ่นเอาไปแล้วเว้ย
โอ้ยเพิ่
แม่หัวเจ้าแทงเลยไหม
นเอาตัวน้อยดอก
โอ้
ครับ
มาแล้วครับ
ตุนน้ำกันครับตัวนี้แทงเราขึ้นตายแล้ว
แท่งไว้แล้ว มาบาทแรกบ่ทันได้เปิดกล้องครับ
มันขึ้นมันตาย มันขึ้นมาตาย
บ่ทันได้เปิดกล้องครับถือบาทแรกเลย ตัวไม่ใหญ่หรอกครับเพราะได้ต้มแซ่บ
มาสองตัวนะครับ นะครับกระโดดนี่แล้วนะครับผม ถึงแล้วครับผม เบาคมกับติดธุระครับกลับไปก่อนครับ หลานมาก้นซอยนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็เลียเบ้ายำกับ ก๊อบล้ำมาสวนครับผมกับ หลานมาซอยครับผม มังกันครับ ถือขึ้นว่าถือนี่จังใดให้เป็นเศษผ้าอีก เป็นเลย อย่าบอกจกใส่หัวกันเลย <laughs> เอาละครับมันไปเรื่อยครับผม บรรยากาศก้นปลาไหลแทงปลาไหล ปลา ที่อยู่ในตม นะครับ ต้องกัน สานี่หลายขนาดครับ แทงเนี่ยแป๊บเดียวถือแป๊บเดียวถือเลย ก็โอเคครับโอเคเลย คิดว่าสิบ่ได้แล้วลงมาแรกๆเห็นห้อยเพิ่นแทงใจออกครับ เพิ่นได้ไปหลายตัว คิดว่าสิบ่เหลือ ก็ยังเหลือโอ้
อ๋อบ่ย้ำบ่ย้ำขึ้นมาอีกแล้วนะ
เฮ้ย
พูดน่ะ
มา
ปลาไหลน่ะนั่นน่ะ
โอ้ยมาแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับ ขึ้นมาเลยเอ้ยนี่ตัวเมื่อกี้นะ
โอ้ยหางขาดก็
หางขาดโอ้ย
<laughs> บิดจนหางขาดอ่ะ
มองดิ นี่ครับเวลา นี่ครับเวลาถึงแหลมครับมันจะขึ้นมันตาย นี่ครับ นี่ครับหางขาดพร้อม โอ้ยเอาครับ ได้คือเก่า ขึ้นมาจนได้ไหม
เอาคนต่อยเที่ยว
เอาคนต่อเขา กำลังขุดครับผม ไม้แล้วครับหนึ่งตัว นี่ครับ
โอ้นั่นดิขึ้นมาแล้วมันบ่
เห็นแตาหัว ฮะ
ขึ้นมาแล้วมันบ่
เห็นแตาหัวเลยกำลังขึ้นมาแล้ว
เห็นบ่
ตัวใด ตัวที่แทงเมื่อกี้ตัวที่แทงได้นี่ มันตัวไหมตัวนี้ขึ้นมาแล้ว
โอ้ตัวที่มันขึ้นมาว่าหั่น หรือมันตัวโอ้ยอุ้ยแม่นแม่น
งั้น
คนละตัวตัวที่ขึ้นมาว่าหั่นนั่นเอ้ยเที่ยวขึ้นมาไหม
เอาเที่ยวจับขึ้นมาเลยเที่ยว
ติดแหลมบ่ มันติดแหลมอยู่ตัวนี้เห็นบ่
ติดแหลมติดแหลม
เดี๋ยว
ถอดแหลม
ไอ้เที่ยว เดี๋ยวจะบอกวิธีคือว่าหูดยีดินนี่ออกก่อนนี่หมองแหลมนี่ เออ แล้วก็ อันจับหมองที่แท่งถือก แล้วก็ค่อยๆดึงแหลมครับอันปลาไหลขึ้นมา
ดึงแหลมขึ้นมาพร้อมเออดึงแหลมขึ้นมาพร้อม
ค่อยๆค่อยๆ
เอาปลาพร้อมเอาแหลมพร้อม
เออเอามองที่แท่งถือกันนะ
น่าน นี่แหละครับพี่น้องครับ
โอ้อนาคต
ครับผ่านปลาไหลคนต่อไปนะครับผม
นี่ละเขาจะเอิ้นพันทิวพันทิวบัดนี้
<laughs> นะครับผม เด็กน้อยครับฝึกไหม นะครับ สอนให้เด็กน้อยเรียน แต่เกมบ่ดีครับต้องสอนให้การหายาหากินพร้อม
โอ้ยมีแง่คิดพร้อม
<laughs> คนอีสานบ้านเฮาครับต้องหายาหากินครับ เล่นเกมได้ครับแต่ต้องหากินพร้อม <laughs> ไม่เล่นแต่เกม นะครับผม <laughs> อีกหนึ่งตัวนะครับ
พันทิวครับ
ผ่านทิวนะครับผ่านคนต่อไปครับผม นะครับ มาอีกแล้วครับ นี่นะครับผมได้มาอีกแล้วครับหนึ่งตัว นะครับโอ้สุดยอดนะครับผม ส่วนมากก็มีแต่ตัวแบบนี้ครับ น้องทิวครับน้องทิวมาซอย บ่าวคมครับส่งตัวแทนมาขุดซอยกันครับผม ลุ้นกันครับมาแล้วครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่วะ ไปแล้วครับ <laughs> เอา ได้วะได้วะ
เอาอนาคตของหมู่บ้าน
นะครับผมนะครับ ฝึกเด็กน้อยครับรุ่นใหม่ครับผมเพื่อจะแทงปลาไหลต่อไปนะครับ
ฝึกให้เขาพันครับพี่น้อง
อุ้ยมันขาแหลมมันขาแหลมมันขาแหลมแหลมขาแหลมสอง ก็ถอดแหลมสองก่อน ถอดแหลมสองปลาดึงขึ้นมาได้
เดี๋ยวเธอไปก่อน
ขาแหลมสองครับ
มันจับได้เลยนี่
จับได้แล้วแต่มันขาแหลมสองดึงขึ้นมาได้ไหมแหลมสองมันแทงอยู่
เดี๋ยว
เอาเสียบไว้ก่อน เอาละครับ
เอาอันนี้
ได้มาอีกแล้วนะครับหนึ่งตัว นั
โอ่
น้นะครับผมโอ้โห มันนี่ครับ
อนาคตครับ
อนาคตนะครับ ฝึกหัดเด็กน้อยครับ
นี่ละ เนี่ยพันคนต่อไปครับ
นะครับผมฝึกไว้ครับอีสานบ้านเฮาครับผมสืบทอด เด็กน้อยครับให้มัน หัดเรียนรู้ครับผม <laughs> การหาอยากหากินครับดีกว่าไปเล่นเกมเนาะพี่น้องเนาะเด็กน้อย
ดีก็ไปแข่งรถไปเล่นเกมครับ
ครับผมดีกว่าไปเอาเวลาไปเล่นเกมครับ ซอยหาอยากหากินครับอีสานบ้านเฮา หาอยากหากินนะครับผม ตอนนี้ก็ตะเวนกับค้ำควายลงมาแล้วครับเบ้ายำกับที่พักก่อนครับผมมัน เมียครับทีมงานนั่นก็เมียครับ <laughs> เบ้ายำก็ขุดซอยแน่บ่ขุดซอยแน่
ก็ได้พ่อกินแล้วติ
ครับได้พอกินแล้วแต่ว่าปลาไหลก็ยังเหลือหลายอยู่ครับผมนี่ครับมึงผลงานครับผม ดูผลงานนะครับ โอ้โหนี่ครับผลงานวันนี้ ได้กี่ตัว ไม่ต้องนับเลยนะครับ <laughs> ผมจำไม่ได้มันหลายตัวโพดนะครับผม แต่ยังเหลืออีกหลายนะครับ ครับให้พี่ให้น้องเมืองครับ ปลาไหลธรรมชาตินะครับครับสำหรับคลิปก้นปลาไหลเมื่อนี้ครับ ก็ขอฝากไว้สักนิดครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามนะครับช่องบ่าวยามอีสานซิตี้ครับผม ครับขอบคุณหลายๆครับ
ห่อนหัวจิ้ว
ท่านผู้ชมครับที่เข้ามารับชมช่องบ่าวยำนะครับขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม วันนี้บ่าวยำครับพร้อมทีมงานขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับผมอันนี้ก็ขุดไปเรื่อยครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวผมพามาแทงอีกครับมันหลายวันนี้มันคำแล้ว เดี๋ยว มือหลังครับผมพอกันไหมเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ